สวัสดีครับผมนี่ครับจากคลิปที่แล้วนะครับผมกันดั้มมาสเกต เอส ดี บาบาทอสนะครับผม หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทคลิปนี้มาประกอบกันก็คือว่าถ่ายต่อเลยนะครับผมนี่แผงของมันนะครับผมอย่างที่บอกไปมีทั้งหมดเนี่ยสิบสามแผงแต่คือว่า มันไม่มี undergauge เลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่คือว่าเฮียคิดว่าไม่มี undergauge แต่คือว่ามันทำร่อง จุดจุดที่ต่อในการแกะเกจเนี่ยเฮียว่าทำออกมาดีนะครับแล้วก็เรื่องของร่องเนี่ยเฮียคิดว่าทำออกมาดีเหมือนในคลิปที่แล้วที่บอกไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงแล้วก็สีที่มันแยกมาสีขาวสีดำสีเงินสีเงินตรงเนี้ยทำออกมาใช้ได้นะนะแต่คือมันยังมีรอยเขาเรียกว่าอะไรรอยพลาสติกอยู่นะครับผมแล้วก็เป็น part นี่หัวแบบนี้นะครับผมนะสี multicolor สีเหลืองสีสีที่มันให้มาสีเหลืองอาจจะดูตุ่นๆไปนิดนึงนะแต่เฮียก็ยังมองว่าอ่ะโอเคถ้าเกิดใครชอบก็ไปลองกันดูแต่คือว่าถ้าเกิดใครชอบทำสีบอกได้เลยว่าอาจจะเปลี่ยนสีพวกนี้อ่ะแล้วอาจจะดูดีขึ้นเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่พูดโม้ย หนึ่งพันสามร้อยกว่าบาทกันดั้ม เอส ดี เอ็ม จี เอ็ม จี เอส ดี ไปไปประกอบกันดีกว่าว่าจะหล่อแค่ไหนคุ้มไหม Let's go ไปประกอบกันเลยครับบาย อ่านี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่เป็นโครงของมันนะเห็นไหมเห็นไหมเท่จริงๆนะครับผมเอ้ยการประกอบช่วงหลังๆนะครับผมวิธีการใส่แขนเนี่ยก็คือว่าให้บิดนะครับผมใส่ด้านบนแล้วไม่ไม่มีเดือยนะแล้วก็ กลับมาเป็นอย่างนี้นะมันก็จะไม่หลุดนะอ่ะเรามาดูกันจุดขยับแล้วก็โครงของมันนะครับผมสวยงามนะสำหรับตัวนี้นะครับ MGSD นะครับกันดั้มบาบาทอสนะเรามาดูที่หัวกันหัวโตนะครับผมนี่เห็นไหมนะหัวก็จะโตนะหัวมันก็ก้มเงยบิดนะฮะเป็นบอลจอยนะครับผมนะฮะเป็นแบบนี้นะครับผม ในช่วงของโครงของมันเนี่ยตัวนี้นะเห็นไหมเนี่ยตัวนี้บิดได้แบบนี้นะครับผม นะ เป็นโครงแบบนี้นะฮะแล้วก็ เอียงนะเอียงนะก็จะเห็นเป็นโช้คของมันนะครับผมในส่วนของแขนตรงนี้เป็นจอยแบบนี้หมุนได้นะครับผมไม่หลุดตรงนี้ หมุนได้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ตรงแขนงอนะแขนงอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเป็น double joint แบบนี้นะครับผมแล้วมันเป็นโช้คแบบนี้ด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับผมพอบิดมาปุ๊บจะเห็นโช้คยืดออกมาแบบนี้อ่านะฮะมือให้มาคู่เดียวเท่านั้นเองนะครับผมรายละเอียดโครงหรือว่าโช้คอะไรเงี้ยทำออกมาได้ดีนะฮะเหมือนกับตัว เอ็ม จี เลยนะครับผม ในช่วงของเอวกระโปรงก็จะมีด้านข้างสองอันด้านหน้านะครับผมมีในเรื่องของ ที่เป็น สีโลหะนะฮะข้างหลังก็จะเป็นสี ดำธรรมดาแล้วก็ปิดพลาสติกนะฮะแล้วก็มี backpack อีกนะครับผมนะฮะในช่วงของขานะครับผมขาเนี่ยมันจะเหมือนแบบพิเศษนิดนึงมันจะเป็นจอยสองอันสอง step นะฮะ ตรงนี้จะขยับได้แบบนี้แล้วก็ตรงตรงตรงช่วงรอยต่ออีกอันหนึ่งนะครับผมแล้วนี้ก็บิดได้แบบนี้นะครับผมขา งอนะครับผม ได้ค่อนข้างเยอะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดใส่เอ่อ body อ่ะก็จะติดนิดนึงนะครับผมประมาณนี้นะเท้านะขยับได้นะบิดได้นะเพราะว่ามันเป็นเป็นจอยแบบนี้นะครับผมก็ step เท้าประมาณนี้นะครับผมก็รายละเอียดถือว่าใช้ได้เป็นโครงของมันนะครับผมแต่คือว่าการคิด เทคโนโลยีใหม่ๆก็ถือว่าทำออกมาได้นี่เห็นไหมดูมือนี่ วงบอลจอยตรงมือเนี่ยตรงนี้หลุดง่ายนะครับผมอ่ะไปไปดูกันดีกว่านิ้วก็จะขยับเนี่ยเป็นสามนิ้วขยับได้แบบนี้แล้วนิ้วชี้ขยับได้แล้วก็นิ้วโป้งขยับได้ก็จัดท่าอะไรได้นะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะฮะเดี๋ยวต้องมาดูว่ารายละเอียดพอใส่ชุดเกราะไปแล้วจะเป็นอย่างไรกับ MGSD Gundam Barbatos นะครับผมก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันไปนะครับผมก็ถือว่า ได้อยู่ใช้ได้อยู่ในราคาพันกว่าบาทนะครับผมก็มีชงมีโชคคือดีไซน์เหมือนกับ เอ็ม จี เลยนะแต่ ต้องมาดูกันว่า ประกอบชุดเกราะแล้วมันจะหล่อแค่ไหน Let's go ไปประกอบกันเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ MGSD Barbatos นะครับผมนี่ เป็นไงเป็นไงนะตัดเส้นไปแล้วนะครับผมนี่แล้วก็ ติดสติกเกอร์นะสวยงามนะหน้าต้องบอกก่อนเลยว่าตรงตานะครับใส่ยากนิดนึงคือใส่เฉียงเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปนะครับผมถ้าเกิดใส่ตรงๆยังไงก็ไม่เข้านะครับผมนะฮะนี่หัวโตแบบนี้เลยสวยงามเป็นไงสวยไหม สวยไหมสวยเฮียบอกได้เลยว่าตัวนี้นะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นในราคาพันกว่าบาทนะครับผมนะพันสามพันสี่อ่ะเราต่อไปนะครับผมนี่มาดูในชุด ด้านไหล่ของมันนะครับผมตรงที่เป็นสีแดงตรงนี้นะฮะมันจะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรทับทิมข้างในนะครับมันจะสะท้อนแสงนะเหมือนไอ้ตรงทับทิมรถยนต์เลยนะแล้วล่องเรื่องเนี่ยทำออกมาแบบดีมากนะมีสีแซมนะครับผมสวยงามบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผมนะมีมาสองฝั่งอ่ะต่อไปมาดูที่หน้าอก หน้าอกนี่เป็นไงมีเป็นชั้นๆข้างในมีสีทองด้วยนะครับผมแล้วก็มีพาร์ทสายสีแดงนะสลับสีเหลืองนะครับผมขาวมีโชคที่คอแล้วก็ตรงอ่ะเอวนะครับผมขยับได้หมดนะครับตรงตรงนี้ขยับนี่อย่างนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ซ้ายขวานะบิดได้แบบนี้นะรายละเอียดมาดีนะครับแขนตรงนี้มีเดือยนะครับผมเพื่อที่จะใส่แขนนะเรามาดูแขนเวลาใส่แขนเข้าไปเนี่ยเราต้องใส่ ด้านนี้นี่ก้มให้เดือยมันอยู่ด้านล่างแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็บิด ปุ๊บตอนนี้มันจะแน่นมันจะดึงไม่ออกเลยนะครับผมสองฝั่งนะแขนนะครับให้มือมาหนึ่งชุดนะครับผมนะฮะ นิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับผมแล้วก็สามนิ้ว งอได้แบบนี้นะครับผมรายละเอียดแน่นนะครับผมตรงข้ออย่างเงี้ยแน่นแล้วก็มีโชคที่ตรงนี้นะครับผมที่ข้อศอกนะฮะนี่สอง step เป็น double joint แบบนี้นะฮะแน่นๆเลยแน่นๆเลยนะเวลาใส่ก็บอกได้เลยว่าจ้าบมากนะครับแน่นมากนะไม่ต้องกลัวเลยนะจับอาวุธนี่ถือได้แน่นอนนะฮะใส่ก็เช่นเคยครับเข้าล็อกมันปุ๊บแล้วก็หมุนตอนนี้มันก็จะเข้าล็อกไม่หลุดแล้วนะฮะอ่ะต่อไปเรามาดูนี่ดีกว่านะครับผม นี่ขานะครับผมขาเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นไอ้ตรงเนี้ยถอดออกได้นะครับผมเพราะว่าเราดึงออกมาปุ๊บงอขาเนี่ยมันจะงอได้ประมาณนี้นะฮะนี่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จอยมาติดตรงที่กระโปรงได้นะครับรายละเอียดมาดีนะครับผมช่วงขาช่วงอะไรเงี้ยนะแล้วก็ตรงที่อยากให้เห็นก็คือว่าไอ้ตรงจอยตรงนี้นะฮะตรงนี้มันสวิงอย่างนี้ได้เลยนะสวิงอย่างนี้ได้นะฮะนี่สวิงอย่างนี้ได้แล้วตรงนี้ก็ขยับได้อีกนะใส่แบบนี้ปุ๊บนี่ขานะฮะกระโปรงเนี่ยนะนี่รีวิวพร้อมกันไปเลยนะขากับกระโปรงกระโปรงเนี่ยแยกชิ้นได้ไปแบบนี้ด้านข้างนะฮะติดดีคอสวยงามนะข้างหลังก็ประมาณนี้นะสวยๆเฮียชอบมากนะครับผมรายละเอียดดีดีมากเลยนะครับผมแล้วก็ติดขาเนี่ย นี่สองขาไปแบบนี้ปึ๊บตรงนี้นะอาจจะดูไม่แข็งแรงแต่คือว่าก็แน่นอยู่นะครับผมแต่คือมันรับน้ำหนักไม่ต้องเยอะนะครับผมเท้านะครับผมนี่เห็นไหม นี่ตรงนี้ขยับได้แบบนี้นะครับผมตรงนี้ขยับได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจอยบิดไปบิดมาแล้วก็เสียบเข้าไปนี่ใส่เข้าไปปึ๊กเลยนะครับผมขาก็จะป้อมๆแบบนี้นะครับเท่ๆน่ารักน่ารักนะฮะรายละเอียดมิติของมันก็ดูเท่ดีนะฮะไอ้บาบาทอสตรงนี้มันขยับตรงตรงเอว อย่างเงี้ยได้ก็ถือว่ามันจะจัดท่าเหมือนกับดีดีไซน์ของหุ่นมันอ่ะก็จะได้เท่นะคือแบบยืนเหมือนคนเมานิดหนึ่งอะอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นี่ตรง เอวกับตัวก็มาเสียบได้เลยนะครับผมก็แน่นอยู่นะนี่ประมาณนี้นะหล่อๆนะตัวต้องดูนะครับเวลาบิดตัวเนี่ยเอวอ่ะมันบิดบิดได้ได้นิดหนึ่งนะนี่ประมาณนี้นะแล้วก็ backpack นะครับผม backpack ของมันเนี่ยสามารถที่จะใส่ option อ่าปืนอะไรได้นะแล้วก็ดึงออกมาไอ้ตรงเนี้ยเราดึงออกมาได้นะครับผมดึงออกมาแบบนี้นี่อย่างนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็เราก็เอามาใส่แล้วก็ใส่ปืนใส่ดาบอะไรได้ปุ๊บถ้าเกิดยืนเท่ๆก็ แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะเอาไอ้เนี่ยเสียบเข้าไปปึ๊บนะ คร่าวๆก่อนนะแล้วก็เสียบ ประมาณนี้นะนี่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 อะไรประมาณนี้นี่อย่างนี้นะครับผมแล้วก็เสียบเข้าที่ตัว ข้างหลังแบบนี้นะฮะ นะ อันไหนหัวในหางนี่ประมาณนี้แหละนะอ่ะใส่หัวกันก่อนนะครับผมแล้วมาใส่หัวหัวก็ เป็นบอลจอยนะครับผม นี่ใส่แล้วก็ประมาณนี้นะครับบิดได้บิดได้เงยเงยก้มเงยนะครับผมตรงนี้นะครับเราก็มาใส่ มันมีจอยมาให้เราก็เสียบเข้าไปจอยมัน ปึ๊บ แล้วอยู่อย่างนี้นะฮะอันนี้เสียบนี่เป็นไงเท่ๆบอกได้เลยว่าจ้าบมากเท่มากชอบมากเลยมิติของมันก็เท่าฝ่ามือนี้นะฮะแต่คือว่าการจัดท่าหรืออะไรเฮียบอกได้เลยว่าสวยงามนะเดี๋ยวไปจัดท่ากันดีกว่าว่าจะหล่อเป็นยังไงนะครับผมเราไปสรุปเลยนี่อาวุธอ่ะมาพูดถึงอาวุธก่อนอันนี้ให้อันนี้มาหนึ่งอันนะครับหอกนะครับผมมีดาบ backpack นะครับผมแล้วก็ปืนนะ นี่เห็นไหม อย่างเท่มันพับได้ด้วยนะปืนอ่ะนี่อย่างนี้ นี่แล้วก็พับแล้วก็ไปใส่ backpack นะไป ไปรวมประกอบร่างดูเฮียจะให้กี่คะแนนนะ Let's go เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม กันดั้มบาบาทอสนะ Master Grade เอส ดี นะครับผมนี่นี่นี่ ชอบมากในราคา หนึ่งพัน กลางๆแล้วกันนะครับผมสิ่งที่ชอบสิ่งที่ประทับใจ จริงๆแล้วอ่ะมันก็คือ GUNPLA ตัวหนึ่งแต่ในราคานี้ต้องเทียบก่อนว่าในราคานี้มันทำออกมาได้แบบคุ้มค่าราคาถามว่าอะไรตัวมันก็ส่วนหนึ่งนะครับผมสองมันมีดาบมาให้อาวุธมีปืนมาให้ปืนยาวแล้วก็มี นี่หอกมาให้นะครับผมหรือทวนอะไรก็แล้วแต่นะคือ อาวุธของมันมีได้สามอันแต่สิ่งที่ชอบที่คือคือตัวมันถึงมันจะเป็นกันดั้มตัวเล็กหัวโตก็เถอะแต่สิ่งที่มันให้มาหรือว่าใส่ใจ ในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของการดีไซน์นะครับผมแม้กระทั่ง ชุดเกราะหรือแม้กระทั่งโครงหรือแม้กระทั่งโช้คที่มันให้มานะครับโช้คที่คอโช้คที่ตัวโช้คที่แขนโช้คที่ขาคือให้มาและเป็นสีเงินมาเลยนะครับผมหรือแม้กระทั่งโช้คที่ ชุด backpack ของมันแต่การแยกสีแดงขาวเหลือง part ใส น้ำเงินคือเออมันก็ตามตัวของมันอยู่แล้วแต่ที่สำคัญก็คือล่อง ไม่ว่าจะเป็นรอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันขีบออกมามีสีเงินเพิ่มขึ้นมาสติกเกอร์ที่ให้มาก็ให้มาค่อนข้างเยอะนะเหลือเลยแต่ล่องหรือว่าเราตัดเส้นไปแล้วเฮ้ยมันเห็นมิติเพิ่มขึ้นมาและล่องที่มีอยู่เต็มตัวเนี่ยคมมากๆนะครับหรือแม้กระทั่งไอชุดเกราะ ข้างๆไหล่เนี่ยชิ้นของมันอ่ะมันสามารถที่จะดึงออกมาเป็นลูกเล่นได้อีกนะครับผมแล้วก็การแยกสีคือ เฮ้ยเฮียบอกเลยว่าคุ้มแล้วก็วิธีการทำโครงในของมันเนี่ย เป็นจอยข้างในเนี่ยมันก็ถือว่าทำออกมาได้แบบดีมากทำออกมาที่แบบว่าไม่หลุดคือไม่ได้เป็นแบบกันพาทั่วไปแล้วคือพัฒนาขึ้นในเรื่องของจุดขยับไม่ต้องพูดถึงทำออกมาดีมากนะเอาเป็นว่าเฮียพูดไปก่อนหน้านี้แล้วถือว่าในกันดั้มราคา หนึ่งพัน กลางๆแล้วกันเฮียบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะถ้าเกิดจะให้ดาวก็คือในเรื่องของการคุ้มค่าเฮียให้ห้าดาวการต่อสนุกเฮียก็ให้ห้าดาวจุดขยับเฮียให้ห้าดาวแล้วก็โดยรวมเฮียเฮียบอกได้เลยว่าดีมากนะแล้วก็มีส่วนที่ระวังไม่ใช่ระวังหรอกมันก็ดีอยู่แล้วคือตรงตาตาเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันใส่ยากจริงๆแล้วคุณใส่แล้วคือเอ่อใส่เข้าไปข้างหนึ่งแล้วก็ดันเข้าไปอันนั้นจะใส่ง่ายที่สุดนะครับผมไปประมาณนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วกับ กันดั้ม Master Grade เอส ดี บาบาทอสตัวนี้นะชอบมากนะถ้าใครชอบก็ไปลองหากันดูนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าและจัดท่าได้เท่มากเพราะว่ามันแน่นจุดหลักขยับดีแน่นเลยคือถือว่าแน่นเลยอ่ะไม่ต้องบอกว่าจุดขยับดีเลยยืนได้ด้วยตัวเองนะจับท่าจัดอะไรเงี้ยได้ดีอยู่แล้วนะครับผม แน่นมากๆไปแล้วจ้ะเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับไป ย
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.